วันนี้ผมอยากจะมาแค่อัปเดตเฉยๆว่าเฮ้ยตอนนี้ พรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนมีนาแล้วเนอะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างราคา Bitcoin เป็นยังไงแล้วที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้ เป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมถึงขนาดกลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังเลยนะว่า เรามีการพูดเรื่องนี้ กันมากี่วันแล้วนะครับโดยเฉพาะค่า Short Term Holder ที่เป็น เอส โอ พี อาร์ เนี่ย เรามีการประมาณการว่า อีกประมาณหนึ่งเดือนนิดๆใช่ไหมถึงจะเริ่มแตะที่เลขหนึ่งเนี่ย ซึ่ง ผมอะไลฟ์อันนั้นอะเมื่อวันที่สิบมีนาก็เดี๋ยวมาเล่ากันอีกทีนึงเนาะแต่เบื้องต้นเลยเบื้องต้นเลยเรามาดู ราคา Bitcoin ก่อนไหมตอนนี้ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนเนาะ CoinMarketCap เช่นเดิมครับพี่ นี่ ตอนนี้ก็ลงมาอย่างที่เราพอใจเนอะประมาณ แปดหมื่น ต้นๆผมว่าถ้าทำปรับฐานได้ยังไงก็ต้องน่าจะอยู่ในช่วง แปดหมื่น ต้นๆถ้าเกิดไปขึ้นมา แปดหมื่นเจ็ดพัน แปดหมื่นแปดพัน อะผมว่ามัน มันปรับยากปรับฐานยากตรงนี้ต้องแน่นก่อนนะ ส่วน Ethereum ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ผมก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ย วาฬมี reaction ยังไงนะเดี๋ยวถ้า ไม่ลืมนะเดี๋ยวจะมาเปิดกันว่าเฮ้ยวาฬมี reaction ยังไงใช่ไหมเพราะว่าจำได้ใช่ไหมพี่ที่เราเคยคุยว่ามีช่วงที่ตอน Ethereum ลงมาประมาณเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย วาฬก็เริ่มหนีหนีการ liquidate เนาะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสิ ราคามัน ทำตัวยังไง วันนี้ก็ทรงๆใช่ป่ะ เจ็ดวันโอเค อย่างที่เราคุยกันไลฟ์เมื่อวานใช่ไหมพี่ที่ มีวาฬตัวหนึ่งซื้อไม่เชิงตัวหรอกเอาเป็นผมไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างซื้อนะ ที่ข้อมูลจากการ์ดโนดคือซื้อที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน แล้วมาขายที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เออหลังจากขาย แปดหมื่นเจ็ดพัน ก็โอเคราคาลงมานะครับ สวยๆสวยๆวันนี้ Fear and Greed ก็ยี่สิบสี่เนาะ คือ Fear and Greed นี่ ตอนนี้ลงมาอยู่บริเวณ Fear เหมือนเดิมนะ เกือบจะขึ้นไปเลยเป็นแบบสภาพปกติแล้วนะแต่ก็ยังตอนนี้คนก็ยังกลัวอยู่นะพี่ สภาพคำว่า Fear นี้คือคนก็กลัวอยู่พี่ก็จะเห็นว่าเฮ้ยคนใหม่ๆตอนนี้ก็เงียบๆไม่ได้มีใครเข้ามาก็เจอแต่พี่ๆ คนเดิมๆไม่มีมาถามหรอกตอนนี้ซื้อบิตคอยน์ได้ไหมไม่มีหรอกพี่ ตอนที่คำถามนี้จะเกิดขึ้นน่ะ ก็คือจาก fear มาเป็นโลภ เนี่ย เป็นโลภหรือไม่ก็ extreme โลภเนี่ย ใช่ไหมพอมันขึ้นมานะ แล้วพี่ดูเลยสัญญาณพี่ไม่ต้องไปดู Fear and Greed เลยพี่ดูสัญญาณคำถามเลยตอนนี้ซื้อบิตคอยน์ได้ไหมเนี่ยคำถามเนี้ยมาอีกแล้วตอนตอนโลภเนี่ย เดี๋ยวเรารอดูเลยถ้ายังไม่จบรอบนะถ้ายังไม่จบรอบ ทีนี้มาดูทรงกราฟกันนิดนึงไหมเออ ก่อนดูผมขอดูหน้าจอหน่อยว่าโอเคแชร์อยู่ไหมอ่าโอเค นี้ทรงทรงกราฟเป็นแบบนี้ ไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าแต่ว่าโน้ตโน้ตไว้หน่อยนึงแล้วกันจาก low zone เนี่ย มันขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมพี่ ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย พี่เชื่อไหมไอ้ตรงเนี้ย ประมาณแถวๆนี้นะโดยรวมตรงเนี้ยเจ็ดเดือนไว้พี่ผมไปลองนับดูอ่ะเนี่ยตอนที่ฟอร์มฐานก่อนขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยทำไมเราวาดอย่างเงี้ย <laughs> เอาวาดดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะฟอร์มฐานเนี่ยตรงเนี้ยประมาณเจ็ดเดือนแล้วก็ขึ้นฟอร์มฐานตรงนี้ก็เจ็ดเดือนเหมือนกันแปลกมากคือรอบเนี้ยมันเป็นเหมือนฟอร์มฐานแบบขั้นบันไดเจ็ดเดือนแล้วขึ้นเจ็ดเดือนแล้วขึ้นไม่เหมือนรอบก่อนรอบก่อนคือฟอร์มเป็นแบบฐาน sideway ยาวๆเลยที่ผ่านมาเลยนะไม่มีขั้นบันไดแบบนี้ส่วนใหญ่จะยาวเนี่ยยาวมากเนี่ย sideway ยาวมากแล้วก็ขึ้นขึ้นทีเดียวเลยเออที่อันอันก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนี้เนาะเออแต่อันนี้มันเป็นฟอร์มแบบขึ้นเป็นขั้นบันไดสร้างฐานเสร็จขึ้นขึ้นเป็นขั้นบันไดสร้างฐานเสร็จแล้วก็ขึ้นแต่อันนี้ไม่ขั้นบันไดขนาดนั้นเพราะว่าตรงนี้สร้างไม่ได้จริงๆถ้าเป็นขั้นบันไดก็ต้องสร้างตรงนี้อ่ะสมมตินะบัญญัติยางเลยเจ็ดเดือนเนี่ยควรจะสร้างตรงนี้เจ็ดเดือนได้ใช่ป่ะแล้วค่อยขึ้นถ้าสร้างฐานได้นะแต่มันไม่ใช่อย่างนี้พอมันไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ามันร่วงลงมาใช่ไหมเราก็มาลุ้นว่าตรงนี้น่าจะน่าจะสร้างได้ที่เราลุ้นๆกันซึ่งประมาณ แปดหมื่น กว่าๆต้นๆเนี่ยน่าจะพอสร้างฟอร์มตรงนี้ได้เออแล้วก็ไปต่อซึ่งถ้ามันลงมาแทนที่มันสร้างตรงนี้ต้องใช้เวลาเจ็ดเดือนแต่ถ้ามันลงมาสร้างตรงนี้อาจจะใช้เวลาไม่ถึงเจ็ดเดือนเพราะมันถูกกดราคาลงมาทีนี้มันกดจากจุดสูงสุดมาเท่าไหร่เราดูก่อนคือไอ้พวกนี้เราเราแค่ทำทำไว้เป็นโจทย์เฉยๆอ่าถ้าเกิดจากอันนี้นะอันนี้เป็นเป็นกราฟ day นะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะบางเจ้าก็ว่ายี่สิบแปดบางเจ้าก็สามสิบก็แล้วแต่นะครับแต่นี้ถ้าเราดูจากของกราฟอันนี้เลยคือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เออก็ต้องมารอดูนะว่าตรงนี้จะสร้างฐานอีกนานแค่ไหนอ่าแต่ว่าที่เรายึดหลักของค่า เอส โอ พี อาร์ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะพี่อ่าเจอละค่านี้นี่นะ Short Term Holder ของ เอส โอ พี อาร์ เอส โอ พี อาร์ คือ Spend Output Profit Ratio นะ อธิบายสั้นๆให้ฟัง แล้วก็ยึดโยงตามหลักเส้นของ อี เอ็ม เอ นะ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ที่ หนึ่งห้าห้า เนี่ยก็คือกลุ่มพวก Short Term Short Term Holder ก็คือกลุ่มที่ถือน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วันนะครับ ทีนี้ใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์บ่อยๆกับเราใช่ไหม ผมอธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับ คือไอ้ค่า Short Term Holder เอส โอ พี อาร์ เนี่ย มันจะยึดหลักที่ หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่ง คือ Short Term Holder จะเท่าทุน เออ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา Bitcoin มันขึ้นเนี่ย เห็นไหม ช่วงนี้เป็นราคา Bitcoin ขึ้นใช่ป่ะ จนถึงตรงนี้มันเป็น ไซด์เวย์ พอ ไซด์เวย์ เนี่ย เริ่มไม่กำไรละ ถูกป่ะ จะเฉลี่ยต้นทุนหรือขายออกอันนี้ไม่รู้ แต่พอกลับมาอยู่ตรงที่ไม่กำไรเนี่ย จากเดิมกำไรพอจุดตรงนี้กำไรเยอะ แล้วก็ไซด์เวย์ปุ๊บ กำไรน้อยลงจนถึงเท่าทุนเนี่ย พอเท่าทุนเมื่อไหร่เนี่ย แป๊บหนึ่งขึ้นแล้ว ขึ้นไป พอขึ้นไปอยู่จุดพีคสุด ใช่ไหม ไซด์เวย์อีก เริ่มขาดทุน เอ้ย ไม่ใช่เริ่มขาดทุนหรอก เริ่ม เริ่มทุนกำไรน้อยลงจนถึง จนถึงเหลือเท่าทุนหรือขาดทุนนิดนึง พอขาดทุนนิดนึงเสร็จเป็นสัญญาณเลยขึ้นต่อ เออ อันนี้คือเป็นสัญญากระทิงเลยนะ ว่าพอ short term holder เนี่ย เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งห้าห้า short term holder ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้กำไรแล้วเนี่ย ขึ้นต่อเลย เออ แล้วเราก็มาลุ้นว่าตรงนี้จะลงไปที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นต่อถูกไหม ทีนี้ถ้าเราไปดูสักเดือนหนึ่ง ตอนที่เราดูค่านี้นะพี่ ผมไปย้อนดูคลิป เราดูค่านี้กันประมาณวันที่สิบมีนา เนี่ยประมาณแถวๆเนี้ย ประมาณแบบลงไปที่ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ย เราก็มาดูค่านี้ว่า เฮ้ย ไอตอนนี้ค่านี้เท่าไหร่ แล้วเราก็ประเมินกัน ถ้าใครจำได้นะ เราก็ประเมินกันว่า ณ วันที่สิบมีนา เราประเมินกันว่า ถ้ามันจะลงไปหนึ่งเนี่ย น่าจะใช้เวลาประมาณเดือนนิดๆ ประมาณเดือนห้าวันที่ผมคุย เดือนสามวัน เดือนห้าวันประมาณเนี้ย แล้วเราก็จำกันง่ายๆว่าน่าจะช่วงใกล้ๆสงกรานต์หรือว่าช่วงสงกรานต์ ถามว่ามันยังเป็นอย่างที่เราคาดการณ์กันไหม ก็ยังเป็นอยู่พี่ ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ วันใช่ป่ะ เออ จากวันที่สิบเนาะ มา ยี่สิบเก้า เนี่ย แต่จริงวันนี้วันที่สามสิบนะ แต่ไอตัวอัปเดตมันได้แค่ แค่ แค่เมื่อวานเนาะ ยี่สิบเก้า ตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวติด ติดรูปผม ยี่สิบเก้า ตอนเนี้ย ค่ามันเนี่ย เหลือ เหลือ หนึ่งห้าเจ็ด ละ พี่ดูค่าตรงนี้เนาะ เห็นป่ะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด เออ แต่ก่อนหน้านั้นเราวันที่สิบใช่ไหม <coughs> วันที่สิบตอนนั้นอยู่ที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดก็ลงมาเยอะ ลงมาเกินครึ่งแล้วจากสี่สิบเอ็ดลงมาเหลือหนึ่งห้าเนี่ยเออก็ ตอนนี้ถ้าเกิด เอาประมาณการเดิมเนี่ยกว่าจะสงกรานต์ก็เหลืออีกแค่สองอาทิตย์เท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนช่วงใกล้ๆสงกรานต์เนี่ย มันจะลงไปแตะหนึ่งไหม เออเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวนะขอย่อนิดนึงก่อนนะพี่โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก็เป็นค่าหนึ่งที่เราพยายามดูเนาะแต่จริงๆเราอย่าไปกะเกงอะไรมากผมก็แค่เอามาให้ดูว่าเฮ้ยมันมีการเคลื่อนไหวยังไงแล้วนะครับ ส่วนนั้นอื่นๆเช่นเดิม ตัว สภาพคล่องใน Exchange ก็ลงอย่างอย่างมากเลยลงเรื่อยๆลงต่อเนื่อง นะ ฟื้บลงมาอย่างนี้ทีนี้ขอดูแบบหนึ่งเดือนแล้วกัน เนี่ย ลงมาอยู่ นะ โอเคมีมีมาเติมบ้างอาจจะ ขาย คัดลอสหรือเปล่านี่ไม่รู้อ่าแต่ว่า เนี่ยมันก็ร่วงลงมาอยู่ในขณะที่สภาพคล่อง ต่ำใช่ไหม วานนะครับ อันนี้เป็นกราฟวาฬนะ เป็นวาฬเก่าวาฬใหม่เออ วาฬใหม่ก็ซื้อเพิ่ม นะวาฬเก่าก็อยู่นิ่งๆมี ลดไปนิดนึงบ้างแต่อยู่นิ่งเนี่ยพี่จะเห็นว่ามันซื้อเพิ่มเดี๋ยวผมขอขยายเข้าไปนิดนึงปุ๊บ เนี่ยดูทรงเขาซื้อเพิ่มตลอดนะพี่ถ้าพี่ไปดู ก็มีการเก็บจากวาฬใหม่เรื่อยๆ นะหนึ่งในนั้นก็คงเป็น บริษัท Strategy ถูกไหมเขาก็เก็บเรื่อยๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูประกาศว่าเขาซื้อเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่เนาะเนี่ย แนวทางก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่ง เราก็ต้องมาลุ้นว่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ ส่วนตัวคิดว่าปรับฐานได้คือสภาพคล่องหด วันใหม่มีการเก็บของ long term holder ที่เคยแชร์ก็มีการซื้อ ในขณะที่ short term holder ขาดทุน เอ้ย ส่วนใหญ่ขาดทุนแล้วกัน แล้ว ไอ้ค่าที่เราดูตัวนี้ อ่า เอส โอ พี เอ อันนี้ ค่าที่เราตัวเนี่ย ถ้าเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งห้าห้าลงมาแตะที่หนึ่งแปลว่า short term holder ทั้งหมดเลยอ่ะตลอดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวันเนี่ย ขาดคือเท่าทุนหมดเลยบางคนขาดแต่คำว่าเท่าทุนในที่นี้ก็ต้อง คิดว่ามันมีเฉลี่ยไงบางคนขาดทุนบางคนกำไรอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเฉลี่ยทั้งหมดเลยคือ ไม่มีใครได้อะไรเลย เอออันนี้ไม่มีใครได้อะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันทีนี้อีกอันนึงพอดีผมไปเจอแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีเนาะเป็น ข้อมูลต้นทุนของทาง พวก Spot Bitcoin อี ที เอฟ เอออันนี้เอาให้ดูคืองี้ไอไอราคาสีส้มคือเส้นราคาใช่ไหม ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นต้นทุน ต้นทุนที่ของทาง Bitcoin อี ที เอฟ ที่เขาซื้อขายกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะหรอก เพราะว่าไอ้ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมันเป็น Centralized ใช่ไหม มันเข้าไปดูไม่ได้หรอก แต่ผมคิดว่าไอ้ค่าเนี้ยเขาเอามาจาก Info Outflow อะไรเงี้ย ของ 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 ของกองที่เขาซื้อขายซื้อขายอะไรเงี้ย แล้วก็มาคำนวณเป็น เป็นต้นทุน ซึ่งไอ้ realized price อันนี้ก็คือ มองว่าแบบยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขายละกัน ก็คือแบบสมมุติเราถืออยู่เนี่ย แล้วเรามีกำไรอยู่เท่านี้ หรือขาดทุนเท่านี้ คือเรายังถืออยู่ยังไม่ได้ขาย ซึ่งนี่ ต้นทุนของทาง Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสาม ใช่ไหม เออ ประมาณนี้ ต้นทุนเขาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน อ่ะ เจ็ดร้อย อ่ะ ประมาณเนี้ย เออ ก็เขาไม่ได้ขาดทุนนะ เพราะอย่าลืมนะพี่เขาซื้อแถวไหนกัน พวก อี ที เอฟ เขาซื้อตอน sideway เจ็ดเดือนพี่ ส่วนใหญ่นะ พี่เห็นไหม ทุนเขาจะล้อไปกับตอน sideway เจ็ดเดือนเนี่ย อ่า แล้วตอนที่ราคามันขึ้นไปแตะแสน โอเค ต้นทุนเพิ่มขึ้นไม่มาก เออ ก็ยังเอาง่ายๆ คนส่วน คนโดยเฉลี่ยต้นทุนเขากำไรอยู่ แต่แน่นอนว่าในนั้นก็คงมีคนขาดทุนกำไรอะไรก็สับเปลี่ยนกันไป แต่ว่าต้นทุนเขายังกำไรอยู่ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะ และผมก็มองว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวรับที่ดีด้วย บางคนก็มองว่า เฮ้ย ราคาลงมาอาจจะเก็บสะสมเพิ่ม เพราะว่าพวกที่เล่น Spot Bitcoin อี ที เอฟ ก็มีนักลงทุนรายใหญ่ก็ ก็คงเยอะแหละนะครับ อันนี้ก็เอาข้อมูลมาแชร์ให้ดู ลองคำนวณแล้วมันประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เขากำไรอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้า ถ้ามันสามารถฟอร์มฐานได้แถวแถว แปดหมื่น ต้นๆเนี่ย เขาก็ถือว่าไม่ลงมาแตะขาดทุนนะ ก็ยังขึ้นต่อ แต่จริงๆถ้า ถ้าสามารถทำให้ราคามันร่วงลงมาแล้วใกล้ๆกับทุนของเขาด้วยเนี่ย ก็สวยเลยนะ จริงๆถ้า บิตคอยน์ลงลึกแล้วขึ้นเด้งต่อไปได้อะ ผมว่าสวยกว่า สวยกว่าแบบ เอ่อ ทำฐาน ทำฐานแบบ แปดหมื่น อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ แล้วแต่จริงๆมันก็พูดยากนะครับ ส่วนมีอันอื่นอีกไหมนะ เดี๋ยวผมหาก่อน โอเค น่าจะ น่าจะประมาณนี้ อันที่ผมเอามาให้ดูเนาะ ส่วนอันอื่นๆเนี่ย อีกอันนึงที่ผมมองว่า เฮ้ย สำหรับใครที่ ดี ซี เอ เนาะ นี่ผมแชร์ให้ดู นี่เป็นข้อมูลจาก Macro Micro อ่ะ เป็นค่าเฉลี่ยของการขุดละกัน ถ้าเราดูเนี่ย ค่าเฉลี่ยของการขุดตอนเนี้ย อย่างล่าสุดเลยคือ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะพี่ เห็นไหมว่าราคาหน้าเหมืองมันแพงกว่า โดยเฉลี่ยนะ แต่วันก่อนราคา แปดหมื่นห้าพัน นะ วันก่อนราคา แปดหมื่นห้าพัน คือค่าเฉลี่ยหน้าเหมืองมันแพงอะ แล้วตอนนี้ต้นทุนมันต่ำกว่า ก็ถือว่าสวยนะ ลองเอาแบบ หก เดือนสิ ซูมไปอะ หก เดือนเนี่ย ถ้าพี่เห็นเนี่ยเส้นสีส้มเนี่ยคือราคาบิตคอยน์ใช่ป่ะ แล้วเส้นสีน้ำเงินคือต้นทุนการขุดเนี่ย ถ้าเราดู หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหมว่าราคาขุดกับราคาไอ้เนี่ย มันเท่าๆกันเลย มันเท่าๆกันเลยนะ แล้วส่วนใหญ่คือต้นทุนการขุดมันก็สูงด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ ดี ซี เอ อยู่ช่วงเวลาเนี้ย ก็ถือว่าถ้าเทียบกับต้นทุนขุดนะ ก็เป็นราคาที่ไม่แพงจนเกินไป เอางี้แล้วกัน มันไม่ได้เหมือนสมัยตอนที่มันบูรันอะ ตอนไหนดีอะ เดี๋ยวนะ เนี่ยถ้ามองอะ ถ้าเอา ถ้าเอาตรงเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ รีเซ็ตก่อน เนี่ยถ้าเอาแบบสมัยบูรันอย่างเช่นตรงเนี้ย เห็นป่ะ ว่าต้นทุน ซูมก่อน ต้นทุนขุดเส้นสีน้ำเงินน่ะ มันต่ำกว่าราคาบิตคอยน์ค่อนข้างเยอะ เห็นไหมอย่างเงี้ย ถ้าพี่ดูด้านซ้ายนะ ต้นทุน ต้นทุนขุดเลข สองหมื่น ใช่ป่ะ ในขณะที่ราคาบิตคอยน์ ห้าหมื่นหกพัน เนี่ย อย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ย คนที่ซื้ออาจจะซื้อแพง ถ้าเทียบกับราคาหน้าเหมืองขุดอะ ซื้อแพง ถูกไหม เนี่ย ซื้อแพงตลอดเลย พวกตอนบูรันเนี่ย เนี่ย ต้นทุนขุดแค่เท่าไหร่เอง พันหก ไอ้หมื่นหก หมื่นเจ็ด แต่พี่ไปซื้อกัน สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นสอง ห้าหมื่นกว่า อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างซื้อแพง ตอนบูรันอะ ถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับต้นทุนเหมืองตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยต้องบอกว่าค่า hash rate อะ หรือพลังในการขุดมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะพี่ สำหรับใครที่ ดี ซี เอ อยู่เนี่ย ในแต่ละวัน ในแต่ละเดือน สมมติว่าพี่ ดี ซี เอ ทุกเดือนเนี่ย ทุกๆเดือนที่พี่ ดี ซี เอ เนี่ย ความเสี่ยงอะ สมมติถ้าพี่ ดี ซี เอ ด้วยราคา ได้ราคาเท่าเดิมนะ สมมติว่าวันนี้พี่ ดี ซี เอ ราคา แปดหมื่นสองพัน เดือนหน้าพี่ราคา ดี ซี เอ แปดหมื่นสองพัน อ่ะ ไอเดือนหน้าที่ แปดหมื่นสองพัน อ่ะ ความเสี่ยงพี่ลดลงนะ เพราะว่าต้นทุนขุดหรือตัว backup ของ network อ่ะ มันลดลงพี่ เดี๋ยวผมหาแชร์ให้ก่อนนะ นี่ ค่า hash rate พี่ ค่า hash rate หรือพลังในการขุด Bitcoin พี่ดูดิ มันขึ้นทุกวันเลย มันขึ้นทุกวันเลย โดยเฉลี่ยนะ มันขึ้นทุกวันเลย โอเค ไอ้ที่ลงเนี่ย ตรงเนี้ยก็คือตลาดแคชนั่นแหละ ขึ้นไป แล้วก็ลงใช่ไหม เนี่ยแต่พี่ดูดิมันขึ้นทุกวันเลย นั่นแปลว่าอะไร ถ้าพี่สามารถ ดี ซี เอ ได้ในราคาที่เหมือนเดิมในในเดือนก่อนๆอ่ะ แปลว่าความเสี่ยงพี่ลดลง เพราะอะไร hash rate มันขึ้น พี่เข้าใจไหมเหมือนต้นทุนขุดมันขึ้นทุกวันอ่ะ ในขณะที่เราสามารถซื้อบิตคอยน์ได้ได้ในราคาเดิม เออ แปลว่า ความเสี่ยงมันลดลงถูกไหม พี่ลองคิดดูนะในในทุกๆเดือนที่พี่ซื้ออ่ะ hash rate เพิ่มมากขึ้น พี่มีความรู้มากขึ้น Bitcoin Wallet Address เพิ่มมากขึ้น คนใช้ Lightning Network มากขึ้น คนมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin มากขึ้นนะ อย่างช่องปลาส้มแมนก็เพิ่งมาให้ความรู้ได้สองเดือนกว่าๆใช่ไหมอ่า คนรู้จักมากขึ้น ใช้งานมากขึ้น คือสังเกตไหมพี่ ทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นหมด Network มันมีคนใช้งาน Lightning Network มีคนใช้งาน ในขณะที่พี่สามารถซื้อได้ในราคาเดิม หรือพี่ซื้อได้ในราคา ดี ซี เอ นะ ต่ำกว่าเดือนที่แล้ว แปลว่ามันไม่มีความเสี่ยงที่น้อยลงเรื่อยๆ เออ ที่ที่พี่ซื้ออยู่ ดี ซี เอ อยู่มีความเสี่ยงที่น้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ ดี ซี เอ ต่อไปพี่ พวกเรานะ ดี ซี เอ กันต่อไป ไม่ต้องกังวลมากว่าแบบ เฮ้ย จะ ดี ซี เอ แพงหรือเปล่า เอาให้ดูแล้วต้นทุนขุดสูงกว่าหน้าราคาหน้าเหมืองสูงกว่า เราไม่ต้องไปหน้าเหมืองเลย เราไปซื้อที่ตลาด หน้าเหมืองค้าปลาอยู่ ตัวละ แปดหมื่นเจ็ดพัน ที่ตลาดขายอยู่ แปดหมื่นสองพัน คำถามคือทำไมที่ตลาดขายถูกกว่าหน้าเหมืองล่ะ เพราะว่าคนกลัวอยู่ พี่เห็นใช่ไหม กระจุกเป็นเฟียอยู่ คนกลัว คนกลัว กลัวก็ต้องขาย เหมือนตอนนี้คนกลัวเรื่องคอนโดใช่ไหมพี่ ที่เขาบอกว่า หู ข่าวออกนะ อันนี้ฟังจากข่าวเลยนะ เขาบอกว่า เฮ้ย คนกังวลเรื่องคอนโดแบบ คือต้องเข้าใจว่าบางคนพอเจอใครที่อยู่คอนโดน่าจะพอเข้าใจที่อยู่ชั้นสูงอ่ะ มันมีความวิตก มันมีความกังวลใจ มันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญน่ะ เขาไม่รู้สึกไม่สบายใจ เขาก็เลยแบบไม่อยากอยู่คอนโดแล้วเขาอาจจะอยากจะขายมันออกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไปดูคลิปหลายๆอันน่ะ ถือว่าหดหู่นะ เพราะว่าคนก็แบบไม่รู้จะทำยังไง วิ่งจะเดิน คือแบบดูน่ากังวลอ่ะ เออ ผม ผม ผมดูไม่ได้อ่ะ ผมต้องไปดูอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แต่ว่ากลับมาตรงนี้ก็คือ ตรงเนี้ยเขาคนกำลังกลัวอยู่ ก็เลยขายถูก เมื่อไหร่อ่ะ ที่ไม่ขายถูก ก็คือเมื่อตอนคนโลภไง พอโลภพี่เห็น เห็นใช่ไหมตอนบูรันที่ผมก็บอกว่า เอ้ย ต้นทุนขุด สองหมื่น ทำไมซื้อขายกัน ห้าหมื่น กว่าเลยอ่ะ โลภไง ตอนนั้นโลภ โลภก็ขายแพง ตลาดก็ขายแพง แต่ตอนนี้คนกลัวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ ดี ซี เอ ต่อไปแล้วกัน จบแบบนี้แล้วกันนะครับ